คนไทยก็หลอกกันต่อเนื่อง จักบริษัทใดต่อบริษัทใดเนี่ยพี่น้องเอ้ย ล่าสุดนี่คนทักมาหาผมว่าเขากำลังจะนัดอบรมว่าซั่น เสียเงินเท่านั้นเท่านี้อืม เดี๋ยวสิไปบอกในคอมเมนต์ดอกว่าเสียหลายปานใดได้ครับเด้อ เสียหลายอยู่ล่ะ ผมก็เลยว่าอย่า อย่าเด็ดขาดผมว่า <laughs> มันบ่มี บริษัทที่พามาที่ว่าอบรมที่ไปขอวีซ่านี่บ่มีผมบอกได้คำเดียวว่าบ่มีผมก็เลยวางที่อืม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สนองวรรณษาทุกคนทุกท่านนะครับได้มาได้กินข้าวกัน กินข้าวไปน้ำโบไปน้ำแล้วบ่มีเวลากับลาบปลายะตุ เดี๋ยวนี้เนาะ คนจากมาเกาหลีนี่หลาย คนอายุหลายก็อยากมาเราเข้าใจว่าคนอยากมาเนาะอันนี้ไม่ได้ว่าไผดอกแต่เจ้าของก็ยังอยากมา อืมลูกเจ้าของกับมาเมียเจ้าของก็ยังมา แต่ว่า <coughs> ที่มาก็ให้พากันหาข้อมูลจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีดอกสิมาง่ายปานนั้นน่ะ อบรม แล้วก็ขอวีซ่า ผมบอกไปจะไปจะคลิปแล้วก็ยังมีมาเรื่อยๆเด้ทักมาหาผมเรื่อยๆเด้ งวดก่อนเลยก็ น้องคนหนึ่งทักมาหาผม ผมก็ส่งเรื่องไป หาทาง สถานทูตเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าจะดำเนินการ <laughs> นะอันนี้เคสนี้คือกันก็ทักมาหาผมอีกว่าเขาจะนัดอบรม อืม ให้ไปทำงานเกษตรเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้เนี่ย บอกความว่าเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ อืมเอาเงินเดือนมาอ้างมีงานตลอดปีไปท่านอืม อืมมาเก็บนั่นมาเก็บนี่ว่าไปโอ้ย อืม อยากสิบอกอยู่ดอก แต่ตอนคนวี่เขาก็ตกงานอยู่เลย บ่ว่าแตะคนวี่บ่ว่าแตะคนผีช่วงหน้าหนาวตกงานกันหลาย ผู้บ่ตกงานก็ดีใจนำล่ะพี่น้องเอ้ย อยากมากก็ อย่างพากัน พิจารณาดีๆ วีซ่าอีแปดเขากับพระท่านได้เปิด ถามมามื้อนี้ก็ถามมาอีกโทรมาอีก ผมก็บอกว่าบ่รู้ บ่รู้ว่าเขาจะเปิดตอนไหน อืม คนลางคนก็ว่าเอาคือได้ยินผู้นั้นผู้นี้เว้า ผู้ใดเว้าก็ไปถามเพิ่น ผมบ่ได้เว้า ผมบ่มีข้อมูล ผู้ใดเว้าก็ไปถามเพิ่นเลยผู้เพิ่นมีข้อมูล ผมบ่มีข้อมูล อืม บ่ทันได้ยินผู้ใดเขาว่างไหนอยู่ซั่นดอก อีแปด เอ็ม โอ ยู ก็ได้ เสียเงินหลายแล้วผมฟังเสียงเว้า คนไทยเฮานี่ เสียเงินแล้ว แม่นึงว่า เสียเงินไปให้เขาแล้ว บ่ได้ไปจักเที่ย สิเฮ็ดจังไดสิได้คืน อัน ก็ เสียให้ผู้ใดก็ไปถามเอานำผู้นั้นเท่านั้นแล้วผมก็จักสิช่วยจังไดเนาะ สิไปเอาคืนจังไดล่ะสิไปสิฮู้นำติเนาะอืม ส่วนหลายพวกนี้น่ะ ที่มันเอามาบัญชีเนี่ยมีแต่มันไปจ้างคนอื่นเขาเปิดบัญชีให้เขาเรียกว่าบัญชีหยังก่อน บัญชีผีน่ะบ่ อืมแล้วสินำได้บ่นำได้เด้ อัน อ้ายที่มาหาผมมื้อนั้น ที่ทักมาหาผมมื้อนั้นก็ว่าที่ว่าลงไปบริษัทนั่น เห็นแล้วก็แจ้งความแล้ว แจ้งความแล้วก็บ่รู้ว่าจะได้เงินคืนบ่ได้เงินคืนก็บ่รู้กัน นะครับมันหลายอย่างพี่น้องเลย ผมอยากให้เจ้า เอาที่ ง่ายๆเลยถ้าผู้เจ้าอยากรู้ว่ามันจริงบ่จริง ผู้เจ้าเอาบริษัทนั่นน่ะไปถามจัดหางานในจังหวัดของผู้เจ้าเลยเอาชัวร์ๆบ่ต้องมาถามผมก็ได้ ผู้เจ้าบ่ต้องเชื่อผมก็ได้ นะ ผมนี่ไปถามเพิ่นแล้วในกลุ่ม ของฝ่ายแรงงานในในเกาหลีนี่ มันบ่มีมีแต่หลอกลวง อันที่ว่ามาเฮ็ดปุ๋ยเฮ็ดเปยมื้อนั้นหลอกลวงทั้งเบิด จะไปเชื่อ เออทักมาหาผมก็ได้บริษัทใดน่ะเดี๋ยวผมส่งเข้าไปในกลุ่มให้ให้เพิ่นไปถามเพิ่นให้ เออคันผู้เจ้าอยากคันอยากผู้เจ้าบ่บ่บ่อยากเสียเงินน่ะ แต่ถ้าเงินหลายก็บ่ได้ว่ากันนะครับบ่ได้ว่ากันเด้อแล้วแต่สุดแท้แต่วาสนาอือฮึ บอกเลยคำนี้ล่ะ เสียเงินแล้วเสียแล้วเสียเลยผมช่วยยังบ่ได้ช่วยช่วยใครบ่ได้หรอก เงินทองหายาก มาตัวแล้วกันผมก็สิเว้าอยู่จังซี่ล่ะเอาแต่ไปสิว่าผมเว้าความเก่าแล้วมีคนทักมาอีก บริษัทใหม่อีกมาแบบใหม่อีกผมก็สิเว้าอีกมันมีหลายอย่าง แต่ละคนเจอบ่คือกัน ตอนนี้ก็ว่าอบรมอบรมแล้ว ก็สิออกไปฮอดเกาหลีถ้าผ่านด่านเข้าไปแล้วนายจ้างออกสัญญาจ้างให้พะนะว่ามันก็ง่ายแท้ แต่ผู้เขาสอบเขาเรียนเที่ยวเขายังรอปีสองปียังไปมากก็มีเว้ย โอ้ แค่นี้แล้วพี่น้องแล้วกินข้าวบ่อิ่มมะ ถ้าว่าเป็นประโยชน์ก็แชร์เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ